ครับผมสวัสดีครับ พบกับผมช่างทัศน์ แฟมิลี่นะครับ วันนี้ก็มาทำกุฏิพระอาจารย์ เหมือนเดิมครับผม นี่ก็จะมา อัปเดตงานนะครับ ว่า ไปถึงไหนแล้วนะครับผม นี่เราก็ยังไม่ได้ขึ้นเสานะครับ เราก็ประสานเหล็กก่อนนะครับผมให้มัน แน่นนะครับ เพราะว่าถ้าเอา พื้นขึ้นมาใส่นะครับ มัน มันจะทรุดนะครับ เราต้องประสานเหล็กให้มันแน่นหนานะครับ นี่ คานก็ เหล็กกล่องสี่คูณสี่นะครับมิลห้านะครับประสานด้วยเหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่งนะครับ มิลห้าเหมือนกันนะครับผม นี่อยู่ด้านบนนะครับ เสานะครับยังไม่ได้เทนะครับยังไม่ได้เททับนะครับ มันก็โยกไปโยกมานะครับ อยู่ด้านบนนะครับวิวสวยนะครับ มองเห็นไกลนะครับผม นี่ก็อากาศร้อนนะครับวันนี้ ทำงานตากแดดนะครับผม ก็ยังดีนะครับตอนเช้ายังมีร่มฝั่งนี้ครับมีร่มไม้นะครับฝั่งนี้นะครับ บังแดดไว้อยู่นะครับผม ถ้าตอนบ่ายก็ ตากแดดทั้งวันทั้ง วันแล้วครับ ความห่างของช่องก็หกสิบ เซนติเมตรนะครับผม เดี๋ยวขึ้นเสาก็สูงกว่านี้อีกนะครับ เราจะขึ้นเสานะครับด้านหลังนะครับสูง สองเมตรหกสิบนะครับ เสากลางสามเมตรเก้าสิบนะครับ ส่วนด้านหน้าด้านข้างอีกข้างหนึ่งก็สองเมตรห้าสิบนะครับผม ด้านนี้นะครับสองเมตรห้าสิบนะครับ พี่ออขึ้นมายังขาสั่นเลยนะครับ มันสูงนะครับขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ มองเห็นทิวทัศน์สวยนะครับด้านบน นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเหลืออยู่สองช่องนะครับผม อ้าว แน่นอนแท้ นี่นะครับ ช่างตัดก็ช่างยุทธนะครับผม ตัดเหล็กนะครับมาตรฐานนะครับ เราทำงานมีช่างอยู่สามคนนะครับ ที่ทำนะครับผม ตอนนี้ยังไม่เสียวเท่าไหร่นะครับถ้าขึ้น มุงหลังคานะครับเสียวครับมันจะสูงนะครับ สูงขึ้นไปอีกสามเมตร เก้าสิบนะครับผม เหล็กนี้ ใช้ความหนานะครับ เหล็กหนานะครับมิลห้าเลยนะครับ เพราะว่าแผ่นพื้นนะครับ ยี่สิบมิลนะครับ เชื่อมนี้แล้วก็วางเสาบ่
โอ้โห ตั้งแต่ต้องร่ม
นี่พักร้อนก่อนนะครับผม มันร้อนนะครับลงพักเหนื่อยก่อนนะครับ
มันร่มข้าวป่า บ่เห็นวิชาเกณฑ์เหลืองบ่
ตอนบ่ายต้องเอาเหล็กใหญ่ๆให้ขึ้นให้ตัดเชือกใส่
ฮะ แค่ยัง
เอาเหล็กใหญ่ขึ้นตัดใส่
เหล็กใหญ่
กงโอ้ย
โอ้ใส่ตัวฮะ
เออชามชามเช้านี่
เออบ่บ่ใส่ใต้เจอเอาขึ้น
ยันเป็นน้ำหนักมัน
อย่ามันบึบลงนะ นักเทเดอร์แผ่นนั่นนะ
เอาเชียวเด็กใหญ่ขึ้นตัดเจ้าเชียว
เออตัดตีเชื่อมค้ำตั้งไว้นะ
กว่าท่อนั้นเชียว
โอ้เล็กบางนะรับน้ำหนัก ยี่สิบมิลนั่นจะโยเต็มนี่เจอ ก็ยันโคตรอยู่เล็ก
บ้านเชียว
อับเลย
อืม
บ้านเชียวตัวใหญ่
ช่วงกัดตั้มไข่อยู่ดอกช่วงสูงแล้ว
อืม
เออชาวชาวตุนชูนี่นะก็ยังเสียว
กันนั่นเลยเบอร์
ดำไป
บัดขึ้นแล้วมันแต่ละเสียวคัก อย่าอย่าเอายอกไว้ <laughs> มันสิมุงยาก เจ็ดสิบเพียงสามเมตรสี่สิบตัวมันอันสามเมตร
แต่ห้า
เก้าสิบ ตัวมันเหลือฮะ
ห้าสิบสาม
แม่นบ่ เสากลางฮะ
เออ ห้าสิบสอง ว่าไงฮะ มันเช่ตัวโจกห้าชูนี้กับเป็นชาวกลางเลย
ก็อันนั้นแล้ว ครับชมวิวไปก่อนนะครับผม ลมมานะครับอากาศเย็นนะครับอยู่ด้านบนนะครับ พี่โอก็ลงไป ลงของนะครับพอดีเขามาส่ง แผ่นกระเบื้องนะครับอยู่ด้านล่างนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ เป็นกำลังใจให้นะครับฝากดูคลิปย้อนหลังด้วยนะครับอย่าข้ามโฆษณาผมนะครับผม สวัสดีครับ